สวัสดีครับวันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ วิธีการทำให้ไลน์เนี่ยมันมีสองเครื่องเลยนะครับ ก็คือเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องหลักเนาะแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นเครื่องสำรองนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันทำง่ายทำยากขนาดไหนนะครับ แล้วก็วิธีการทำทำยังไงนะครับ ไปลุยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าวิธีการทำที่ไลน์เครื่องหนึ่งเป็นเครื่องหลักเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องรองเนี่ยนะครับ ก็คือคุณก็สามารถใช้สองเครื่องได้นั่นแหละครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาที่ส่งเนี่ยบางข้อความเนี่ยอาจจะมีติดบ้างนะครับติดไปที่เครื่องหลักบ้าง เครื่องรองอาจจะต้องรอโหลดนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับ สมมุติว่าเครื่องเครื่องที่คุณจะทำเป็นเครื่องรองเนี่ยก็คือคุณก็โหลดโปรแกรม LINE ปกตินะโปรแกรม LINE ที่มากับเครื่องก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโปรแกรม LINE ที่โหลดขึ้นใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม ทีนี้เวลาที่คุณจะเข้าโปรแกรมของเครื่องนี้ให้เป็นเครื่องรอง คุณก็แค่กดเข้าระบบครับ เขาจะให้คุณเลือกเห็นไหมครับ นี่ ให้เป็นเครื่องหลักหรือเครื่องเสริม เห็นไหมเครื่องหลักเครื่องเสริมหรือเครื่องรองนะครับ คุณก็แค่ติ๊กให้เป็นสีเขียวแบบนี้ พอคุณเลือกเป็นอุปกรณ์เครื่องเสริมเสร็จใช่ไหมครับ คุณก็กดตกลงเห็นไหมเขาจะขึ้นบาร์โค้ดขึ้นมานะครับ คุณก็เอาเครื่องที่เป็นเครื่องหลักนี่แหละนะครับ กดตรงสแกนนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code นี่ครับพอเขาเข้าแบบนี้ปุ๊บ นะครับ คุณก็กดเข้าสู่ระบบครับ นี่เขาก็จะส่งรหัสมานะครับ เห็นไหมเขาจะส่งรหัสเครื่องนี้มานะครับ คุณก็แค่ใส่รหัสเข้าไปนะครับ สี่ สาม สาม สี่ แปด เจ็ด นะครับ แล้วก็ กดยืนยันตกลง นี่เห็นไหมเขากำลังซิงค์ข้อมูลนะครับ เห็นไหมซิงค์ข้อมูล รหัสยืนยันตกลง อันนี้จะเป็นเครื่องหลักปกติ ส่วนตัวเนี้ยเข้าแล้ว เป็นเครื่องรองไปแล้ว นี่ เห็นไหมครับ ผมมีไลน์สองเครื่องแล้วตอนนี้ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องหลัก เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องรอง ทีนี้เวลาส่งไลน์อ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะ อ่า ดูนะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะส่งไลน์ให้ดู พอส่งปุ๊บ ดูนะครับ เห็นไหม เขาเข้าพร้อมกันเลยสองเครื่องนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเครื่อง เครื่องที่เป็นเครื่องเสริมเนี่ยก็จะมีแบบ delay นิดนึง ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะ delay ไม่ไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็นเครื่องหลักเนาะ เห็นไหมเนี่ย เครื่องรอง เวลาเราส่งสติกเกอร์หรือส่งอะไรเนี่ย มีคนส่งสติกเกอร์หรือส่งอะไรมาเนี่ย เห็นไหมเขาก็จะเข้าพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้คุณก็สามารถใช้ไลน์ได้สองเครื่องพร้อมกันเลย นะครับ ในกรณีที่แบบอีกเครื่องนึง แบตหมดนะครับ ก็สามารถใช้อีกเครื่องนึงได้นะครับ นี่คือวิธีการสร้างไลน์ สองเครื่องนะครับ นี้แบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไงเนี่ยก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับ สไตล์เราแบบนี้เสมอๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ